มอเตอร์สวิงสำหรับหัวคีบไม้คีบเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นมา สำหรับหัวคีบไม้คีบเหล็ก มีเฉพาะหัวนะ นี่ นะครับ ไปดัดแปลงใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นหัวเจาะดินอะไรเงี้ย นะท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า สอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า มาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะสลัก สลักก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มิลนะตรงนี้ ดูสลัก แบบตรงเตงนะครับ นะมีสายมอเตอร์ มีเข้าสาย นะ ของเส้นนี้ไปเข้าหัวคีบนะฮะ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ครับ มาเดิมๆครบสมบูรณ์อยู่นะครับ ไปดัดแปลงอเนกประสงค์ครับ ใช้ได้หลากหลาย โอเคนะครับ